ดูพืชผักสวนครัว อะไรนะผักกาดเหรอ
กวางตุ้ง
อันนี้เหรอผักกวางตุ้ง
กวางตุ้ง ต้นมันยังเล็กอยู่
ยังไม่ได้แยกออกไปปลูก เอ้า ที่ยังมีเสียงนกอยู่เลยเว้ย หายไปซะแล้ว จิบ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 แล้วก็หายไป
ก็มาเลย
โหนี่4:30แล้วเนี่ยอย่างก็5:30เลยวะ เอ้าลืมดูกล้องนะ เออจะเดินไปก็ เดี๋ยวเราไปแอบดู เออ ผักแปลงนั้นดีกว่าเว้ย อันนี้เราพูดกับใครอยู่เนี่ย ฮะ มาบ่นคนเดียวใช่ไหม เออ
จะไม่ผักก็ผักครับ
<laughs> มิติใหม่ของการถ่ายคลิป อ๋อดูบ้านไง มีเงินก็ ต่อเติมสร้างไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่มาอยู่ กวางตุ้งนะ ผักกาดไปไหนอะ ผักกาดนะ
ผักกาดไหนอะ
เอาก็วันนั้นเอาไปให้ไง
ก็นี่แหละ
ผักกาด
ก็นี่ไง ผักกาด ก็นี่ไงผักกาด อันนี้กวางตุ้งอันนี้ผักกาดสร้อย
เออ อ๋อเออ เราก็ไม่ได้ใส่แว่นเราก็คิดว่าผักอันเดียวกันหมดเว้ย
เอออันนี้สร้อย อันนี้กวางตุ้ง ยังไม่ได้เอาปลูกยังไม่ได้ไปเพาะชำ
และอันโน้นอะไรโน่นนะ
พริก
ปลูกพริก
ปลูกพริก แล้วโรยเขียวปี แล้วจะให้บอกไหมต้นหอม
เออบอกด้วยบอกด้วย
นะ
เผื่อ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เผื่อมองไม่เห็นไง
ต้นมะเขือต้นพริก
เออ นำเสนอไป เอาต้นมะละกอเราก็มีนะ ยังไม่ได้ ยังอยู่นะเนี่ย มีครบหมดเลย
ผักสวนครัวไง
คือผักสวนครัว รั้วเรากินได้ไหมรั้วเรากินได้ไหม
ได้สิเนี่ย
อะไร
มะระต้นมะระเพิ่งขึ้น ถั่ว
เออ
แตง
เออมีหมดเลยไหม
เออเนี่ยปลูกแตงด้วย
พืชผักสวนครัว ชม
อย่างละ หลุมสองหลุม
ชมบรรยากาศยามเย็นไป วันนี้จริงๆมันก็อากาศดีนะ ครึ้มทั้งวันเลย ลมไม่แรงเท่าไหร่วันนี้
เพราะ ไม่ไปข้างหลัง แต่ลูกตา
เอาพูดถึงในหมู่บ้านไง
โอ้ยลม
ไม่ได้พูดถึงในตามทุ่งนา
ลมมาก
เดี๋ยววันไหนไป จะไป
เนี่ยก่อนจะออกไปแล้วนะนี่ปิดด้วย
เดี๋ยว
ปิดอย่างนี้เอาไอ้นี่สอดเข้าไป ให้มันลง
โอเค เราก็ลืมไปถ่ายวนอยู่นี่แหละ มัวแต่คุยกันเนี่ย แล้วก็มองอย่างอื่นเนี่ย อันนี้อะไรนะ กวางตุ้ง เดี๋ยวไปดูผักกาดกัน เพราะว่าพี่เขา รดน้ำเสร็จแล้ว จะเก็บของเขาหรือเปล่า นี่เห็นไหมผักกาด อร่อยนะ
มันฟาดออกมาเนาะ
ไม่เผ็ด
เออ
หมดไปก็กลืนน้ำลายเลยสงสัยจะหิวข้าวเลยว่ะ เดี๋ยวเราออกดีกว่า